สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ เมื่อกี้เดินตรวจแปลงเนาะตัวเนี้ย หนอนกินใบ วันนี้จะมาแจกวิธีการกำจัดนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆ สามารถหาของใช้ในครัวเรือนของเราได้นะครับ นี่ไปเตรียมเจ้า2ตัวนี้มานะครับ3ทหารเสือ ชุดนี้เป็นชุดกำจัดแมลงนะครับ ใช้ยาสีฟันประมาณนี้เรือไม่ต้องใช้เยอะนะใช้นิดเดียวแค่นี้พอนะครับ ต่อไปใช้เป็นสไลด์เป็นสารจับใบนะ วันนี้เราจะใช้ในการฉีดพ่นนะครับ มันจะเป็นน้ำลักษณะนี้นะครับครับพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เวลาเรา ปลูกผักเนาะเสร็จแล้วก็มีหนอนมีแมลงมาลง ไม่อยากจะใช้สารเคมีใช่ไหม นำสูตรที่ผมแนะนำนี้ไปลองใช้ดูเนาะอย่างที่บอกนะครับช่วงเวลาในการฉีดพ่นควรจะฉีดพ่นในช่วงที่มันไม่มีแดดเนาะ ฉีดคลุมทำการฉีดคลุมไปให้ทั่วนะครับหนอนพวกนี้มันจะมากับมดนะมดมันจะคาบไข่มานะครับเห็นไหมม้วนเลยทีนี้